กลับเข้ามาช่วงที่สองแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยเนี่ยซึ่งช่วงนี้เนี่ยอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าวิธีการดูหลวงพ่อโตใช่ไหมอาจารย์
ครับ อืม ใช่ สมเด็จโตรูปเหมือนรูปเหมือนอ่าครับเขาเรียกรูปเหมือน
อ่ะสมเด็จโตรูปเหมือนนะคะ อ่ะดูยังไง
ใช่
นะคะมีเนื้ออะไรบ้าง
นะครับ อ่ะก่อนอื่นไปดูประวัติการสร้างก่อนว่ามีกี่พิมพ์มีกี่เนื้อ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากพิมพ์นี้แล้วยังมีพิมพ์ไหนอีกนะนะครับ
อืม
พระวัดระฆังร้อยปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นรุ่นสอง
ค่ะ
อ่าถือว่าเป็นรุ่นสองของสมเด็จโตก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วนะครับก็ไม่มีธรรมขึ้นมานะครับจวบจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช
อ่า อืม
สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะ ทางวัดเนี่ยก็ได้มีดำริที่จะสร้างนะครับพิธีในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นร้อยปีแห่งการมรณภาพสมเด็จโตประกอบไปด้วยทั้งพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์นะครับ
อืม ค่ะ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยสามวาระด้วยกันนะครับมวลสารสำคัญเนี่ยผงเก่าสมเด็จวัดระฆัง ผงเก่าสมเด็จวัดบางขุนพรหมวัดเกตชัยโยปิลันนะครับรวมผสมอยู่ในรุ่นร้อยปีนี้อันนี้ถือว่าเป็นยุคที่สองเลยเพียงแต่ว่าไม่ทัน
อืม
นะครับ นะ วาระแรกนะครับประกอบพิธีพุทธาภิเษก ทองชนวนและมวลสารนะครับเขาเรียกว่าพีมวลสารนั่นเองนะครับหมายกำหนดการวาระแรกวันที่สิบหกกันยานะครับสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับพิธี
ค่ะ
ในส่วนนี้จัดขึ้นตามขนบธรรมเนียมทั้งพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญบารมีแห่งเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับทำพิธีบูชาฤกษ์บูชาเทพพยดานะครับประธานฝ่ายสงฆ์นะครับก็คือพระราชธรรมพราณีนะครับเป็นประธานฝ่ายพราหมณ์แล้วก็พระครู
อืม
พระครูวรเทพมุนีนะครับแล้วก็มีพลเรือโทอุดมสุทัศน์ณอยุธยาเป็นประธานดำเนินการนะครับดำเนินงานในการจุดเทียนนะครับ
อืม
วาระที่สองนะครับประกอบพิธีเททอง นะหล่อพระพุทธปฏิพระพุทธปฏิมาจำลองรูปเหมือนสมเด็จโตนั่นก็คือที่จะนำมาสอนให้ในวันนี้นะครับก็คือวาระที่สองเนี่ย
อืม ค่ะ
วันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับพิธีการในวาระที่สองนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณสมัยนั้นนะครับเสด็จมาเททองเป็นปฐมฤกษ์ตามกำหนดการเมื่อเวลา สิบห้า นะครับ สิบห้ จุดสามศูนย์ น นะครับและทรงปลูกต้นจันทร์ไว้หน้าหอพระไตรปิฎกด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับรูปภาพนี่โห
ค่ะ เก่ามากเนาะ
ใช่นะครับสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยผมยังไม่เกิดเลยนะผมเกิดหนึ่งหกนะครับ
อืม ค่ะ
วาระที่สามนะครับประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระรูปและวัตถุมงคลต่างๆและหมายกำหนดการวาระที่สามวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าใช้เวลาหนึ่งปีนะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลชุดนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองมิถุนาเนี่ยเป็นวันครบรอบร้อยปีพอดีเลยนะครับครบรอบร้อยปีแห่งการมรณภาพของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ
อืม ค่ะ
พิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นเต็มระบบเลยนะครับทั้งพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์นะครับแล้วในวาระที่สามนี้นะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พร้อมทั้งพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ทรงวางศิลาฤกษ์โรงเรียนพระปริยัติธรรมณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับมีพระคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับอาทิเช่นยกตัวอย่างนะครับอาทิเช่นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่อเต๋
อืม อืม
วัดคงทองนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจังหวัดสิงห์บุรีหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตานะครับหลวงพ่อเส่งนะครับวัดบางนาหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอเหนือและพระคณาจารย์ชื่อดังอีกกว่าหนึ่งร้อยรูปร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนั้นนะครับ การกดพิมพ์การ ถ้าเป็นพระเนื้อผงเนี่ยก็จะมีสองพิมพ์ด้วยกันก็หนึ่งก็คือมีพิมพ์พระสมเด็จนะครับสมเด็จที่เป็นสามชั้นแล้วก็แบ่งแยกแตกแขนงออกมาอีกหลายสิบพิมพ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพระเนื้อผงพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตตอนออกพระใหม่ๆเนี่ยพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโตเนี่ยแพงกว่า
อืม
แพงกว่าพิมพ์สมเด็จนะครับ เล่นไปเล่นมาพิมพ์สมเด็จแพงกว่าพิมพ์สมเด็จโตนะครับ แล้วก็ยังมีบาทน้ำมนต์นะบาทน้ำมนต์มีเหรียญเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ซึ่งเป็นเหรียญกลมนะครับก็จะประกอบไปด้วยนวะเงินทองทองแดงนะครับครบเลยนะแล้วก็มี
อืม
รูปเหมือนนะรูปเหมือนพิมพ์นี้แหละนะครับ นะ อันนี้เป็นหนังสือที่คุณปอนะครับปอสตูดิโอเป็นผู้ทำนะเป็นผู้จัดทำนะครับ สนใจนะครับลองติดต่อที่วัดระฆังน่าจะมีอยู่นะครับ อ่ะไปดูพระกันเลยนะครับพระรุ่นนี้นะครับมีวิธีการดูง่ายๆนะครับเป็นพระหล่อฉีดนะเป็นพระที่หล่อฉีดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความคมชัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับพระหล่อฉีดในยุคนั้นเนี่ยจะได้รับความนิยมนะความนิยมเนื่องจากว่าทำง่าย นะทำเลิกผานาทีอะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้เลยถ้ามีเลิกดีๆไม่ต้องห่วงว่าฝนจะตกหรืออากาศจะชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเบ้าเนี่ยเป็นปูนนะครับเป็นปูนทนไฟแล้วเป็น ที่มี ยุคที่มีวิวัฒนาการในการหล่อพระ ยุคใหม่เริ่มขึ้น นะครับจากเมื่อก่อนเทดินไทยใช่ไหม
ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เทปูนเลยนะครับ
อืม
วิธีการพิจารณานะครับดูใบหน้าก่อนนะครับดูใบหน้าก่อนนี่เหมือนรูปปั้นที่วัดเลย
อืม
นะครับดวงตาคมนะครับคมตาเป็นเม็ดนะครับจมูกโด่งคิ้วนะครับอ่าคิ้วคมชัดลึกนะครับทุกมิติ
ค่ะ
ปากนะครับโอ้โหมองดูแล้วเหมือนเหมือนรูปถ่าย นะครับเหมือนรูปถ่ายที่วัดเลยนะครับเส้นหน้าผากนะครับติดคมชัดลึกนะครับหูสองข้างนะครับเห็นไหมครับ
อืม
คมชัดทุกประการนะครับบริเวณตรงกลางนะตรงกลางก็จะมี เส้นนะครับจะมีเส้นแตกนะจะมีเส้นแตกอยู่บริเวณตรงกลางนะครับเป็นเส้นหนาๆบริเวณนี้นะครับ จมูกโด่งไหมโด่งเฟี้ยวเลยนะครับผิวพรรณของพระนะครับผิวพรรณของพระจะไม่เรียบนะครับผิวพรรณของพระก็คือจะตกทรายนะครับตกทรายนั่นก็คือมีผิวขรุขระนะครับผิวขรุขระเหมือนเปลือกส้มนะครับ
ค่ะ
อยู่รอบองค์เลยนะครับผิวจะไม่เรียบนะครับ ของแท้นะครับไม่มีเนื้อทองแดงไม่มีทองเหลืองนะครับมีแต่นวะเงินแล้วก็ทองคำเท่านั้นนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมสามชายนะครับสามชายนับจากตรงไหนนะครับนับจากสังคติบริเวณหน้าอกนะครับหน้าอกของหลวงพ่อนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะนับเส้นได้หนึ่งเส้น สองเส้น นะครับสามเส้นครับถ้าเป็นพิมพ์สองชายนะครับสองเส้นนี้จะไม่มีนะครับสองเส้นนี้จะไม่มีจะเหลือแค่เส้นนี้กับเส้นนี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือพิมพ์นิยมสุดนะครับ หนึ่งชายสองชายสามชายนะครับทีนี้ ลำตัวนะครับผิวขรุขระเป็นผิวส้มนะครับ
อืม
ความคมชัดของจีวรเห็นไหมครับ นะจีวรแต่ละเส้นแต่ละสายคมชัดลึกนะครับ นะ ของเก้มันจะฟอฟอนะมันจะฟอฟอนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่คมมันมันจะบางกว่านี้ของเก้นะครับ เห็นไหมครับรัดประคต รัดประคตเนี่ยจะเป็นเส้นคมคมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ คมกริบเลยนะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับคมชัด ลึกนะครับ พระเทในยุคนี้เนี่ยก็คือจะมี คราบเบ้านะครับฝังอยู่ตามซอกอย่างเงี้ยตามซอกที่มันกระเทาะออกไม่หมดนะครับเนี่ยคราบเขาก็จะฝังอยู่เป็นคราบสีขาวนะครับสีขาวนวลนะครับมีเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยเหมือนเนื้อผงเลยนะครับพวกปูนทนไฟเงี้ยรายละเอียดเวลาเราลงกล้องเข้าไปแล้วเขาจะมีความละเอียดแบบนั้นนะครับเนี่ยคล้ายๆแป้งนะครับคล้ายๆแป้งติดอยู่ตามซอกแต่จริงๆแล้วมันคือปูนทนไฟ
อืม ค่ะ
นะครับเนี่ยบางองค์ก็จะเห็นผิว ผิวรอยไหม้อย่างเงี้ยผิวดำๆนะครับอยู่ชั้นแรกก่อนแล้วก็ดินเบ้าเนี่ยจะอยู่ชั้นที่สอง
อืม
นะครับดินเบ้าจะอยู่ชั้นที่สอง นี่ครับ ความคมชัดนะครับแขนนี่ล่ำใหญ่นะครับ เส้นไหปลาร้าชัดเจนนะครับแขนล่ำๆนะครับ มือที่ประสานกันคมนะครับ คม แขนล่ำนะครับ ปลายสังกติบริเวณนี้ก็คมชัดลึกเช่นเดียวกัน นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่แบ่งแยกที่แบ่งแยกระหว่างสองพิมพ์นะที่แบ่งแยกระหว่างสองพิมพ์อันนี้คือสามชายสามชายเนี่ยเรามาดูตัวรอเรือนะครับไม้หันอากาศเนี่ยเขาจะชิดติดรอเรือเลยคำว่าลังสีนะครับรอเรือคำว่าลังสีนะจะเป็นตัวบ่งบอกในการชี้อ่า ชี้ว่าอันนี้คือสองชายหรือสามชายอันนี้คือสองชายไอ้สามชายนะครับเห็นไหมครับสามชายจะชิดรอเรืออ่าแต่ถ้าไม้หันอากาศกระโดดมาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่ติดชิดกันอันนั้นคือพิมพ์สองชาย นะครับแล้วบริเวณรอบๆนะครับรอบๆเนี่ยก็จะมีรอยเหนอะผิวขรุขระนะครับคล้ายๆผิวเปลือกส้ม นะครับตัวอักขระอ่านได้ชัดเจนนะครับ โตนะครับ โตพรหม ลัง สีนะครับตัวหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่านได้ใจความนะครับอ่านได้ใจความเนี่ยหัวเนี่ยไล่เรียงกันนะครับตัวตอกตัวพวกนี้นะครับมีลักษณะ มีความใหญ่ที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ พระแบบนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบว่ามีแม่พิมพ์สองตัว นะครับนั่นก็คือมีแม่พิมพ์ด้านหน้าแล้วก็มีแม่พิมพ์ด้านหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตะแคงข้างมานะครับเราก็จะเห็นตะเข็บข้าง
อืม
นะเราจะเห็นตะเข็บข้างของการประกบแม่พิมพ์เนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นจะเห็นชัดเลย แม่พิมพ์ระหว่างหน้าแยกออกมาหน้ากับหลังนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยช่างก็ไปฉีดแวตนะฉีดแวตแล้วก็ฉีดโลหะเข้าไป
ค่ะ
นะ เห็นไหมจะมีเส้นแบ่ง นะครับแบ่งหน้าหลัง นี่ชัดเจนนะครับทั้งสองฝั่ง นะ ฝั่งนี้ก็มี นะครับฝั่งนี้ก็จะไล่ไปนะครับเนี่ยลากไปเลยนะครับตะเข็บ เลาะขึ้นมาเลาะขึ้นมานะครับ ชัดเจนนะครับ เวลาเราตะแคงข้างดูอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับพระเขาจะป่องๆหน่อยพระเขาจะอวบนะครับอวบอ้วน
อืม
พระเขาจะล่ำเห็นไหมครับ พระเขาจะไม่ฟอนะไม่ฟอไม่แบนนะครับไม่ฟอไม่แบนจำไว้นะครับ
อืม
เนี่ยพระจะต้องล่ำๆแบบนี้นะครับอย่าให้ส่วนหนึ่งส่วนใดยุบไปนะครับนะถ้ายุบไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบล็อกมันทรุดเวลามันถอดแล้วมันทรุดตัวนะครับมันก็เว้านุ่นเว้านี่นะครับมือขยับเข้ามาบ้างไม่ได้นะครับของแท้เนี่ยต้องป่องๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรัดประคตเนี่ยอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับคมชัดลึกทุกมิตินะครับ
อืม
จีวรอ่า ผิวเนี่ยขรุขระคมคมนะครับ กระแสเนื้อนะครับกระแสเนื้อเนี่ยนวะนะครับเงินนี่จะขาวจั๊วะเลยนะครับทองคำก็ เหลืองอมแดง อ่าเหลืองอมแดงนิดๆนะครับนะ
อืม
เห็นไหมครับนวะเนี่ยเขาจะออกผิวแดง แดงในนะครับแล้วก็จะอาบน้ำยาลมดำไว้นะครับบางๆนะอาบน้ำยาลมดำไว้บางๆนะครับริ้วจีวรเห็นไหมครับเส้นสังคตินะครับเห็นไหมครับ รัดประคตคมนะคมชัดลึกเลย ของเทียมทำเลียนแบบนะครับไม่คมแบบนี้นะครับของเทียมเขาจะเป็นเส้นบางๆนะเส้นบางๆนะครับมันถอดพิมพ์มามันมันก็เลยคมผิดปกติมันจะไม่คมแล้วล่ำแบบนี้นะครับคมคมล่ำล่ำของเก๊ของเทียมเนี่ยคมบาง
อืม
นะ คมแต่บางนะครับ ฐานนะครับบริเวณฐานก็เหมือนกัน ผิวจะขรุขระ เห็นไหมครับ ผิวจะขรุขระขรุขระมองดูคล้ายเปลือกส้มนั่นเอง นะครับ ผิวเรียบตึง
อืม
อันตรายนะครับยิ่งเป็นพระนอนกล่องอย่างเงี้ยผิวเรียบๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ
อืม
ปึ๊บ ให้ดูหลายๆมุมนะครับใต้ฐานนะครับทีนี้มาดูใต้ฐาน ใต้ฐานก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีลักษณะการปาด การปาดนะครับมีรอยตะไบนะเบอร์ตะไบต้องเป็นเบอร์นี้เลยนะครับเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
นะดินเบ้าตามซอกนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บ ดินเบ้าตามซอก บริเวณตรงไหนเนี่ยถ้ามันเคาะออกไม่หมดเนี่ยมันก็จะปรากฏดินเบ้าแบบนี้เห็นไหม
อืม
นะจะปรากฏดินเบ้าขาวๆนะครับเนี่ย นะครับรอยตะไบเห็นไหมครับ นี่ การเก็บงาน
อืม
นะการเก็บงานพระพวกนี้มีก้านชนวนนะครับมีก้านชนวน
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าช่างเขาแต่งไป แต่งแล้วก็ตะไบเรียบไปหมดเลยนะครับ
อืม
เวลาซื้อนะครับเวลาซื้อถ้าเพื่อนๆ capture cap ไว้เลย cap โค้ดตัวนี้ไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นโค้ดพระแท้ดูง่ายนะครับวิธีการจำเนี่ยเราจะต้องจำแบบไหนนะครับสังเกตดูดีๆนะครับคุณออยเห็นร่องพวกนี้ไหม
ค่ะอาจารย์
ร่องที่เหมือนกล่องไม้ขีดเนี่ย
เหมือนระฆังคว่ำเลย
ปึ๊บ อ่าใช่เป็นกล่องไม้ขีดเนี่ย
อืม
อันนี้จะหนาเท่ากันนะ
ค่ะอาจารย์
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โค้ดแท้เนี่ยลักษณะพิเศษด้านล่างเขาจะยืดเห็นไหม
อืม
เออ ช่องช่องบริเวณช่องล่างเนี่ยเขาจะใหญ่ นะเขาจะบานออกนะครับไม่ไม่ไม่แคบเหมือนเหมือนสองเส้นนี้
ค่ะ อ๋อเข้าใจ
นะครับดูเหมือนกันเห็นไหมองค์เปรียบเทียบนี่คนละองค์นะครับ
ค่ะ
นะคนละองค์แต่ก็มีลักษณะเหมือนกัน
อืม อืม
เห็นไหมครับ อีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดู นะเห็นไหมอันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง ด้านท้ายเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาจะยืดลงมาเนี่ยเขาจะยื่นนะเขาจะมีพื้นที่เยอะกว่า
อืม
นะครับจำไว้นะครับเขาจะมีพื้นที่บริเวณนี้เยอะกว่านะครับบริเวณเนี่ยด้านล่างสุดจำไว้
อืม
แล้วบริเวณ ขวาหรือซ้ายวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ขวาซ้ายซ้ายมือนะครับกลับมาภาพนี้หน่อยกลับมาภาพเต็มๆหน่อยครับซ้ายมือบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมเขาจะแหลม ปลายเขาจะแหลม เห็นไหมครับ
อืมตรงเนี้ยเนาะอาจารย์
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นเส้นเป็นแท่งใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแท่งแต่บริเวณเนี้ยปลายจะแหลม
อา
นะ ปลายจะแหลมสองจุดแล้วนะครับ
อืม
จุดจ่ายตังมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ตรงไหนคะ?
จุดจ่ายตังอยู่นี่ครับบริเวณด้านซ้ายเหมือนกัน สองมุมด้านบนเนี่ยคุณออยเห็นขีดตรงนี้ไหม หนึ่งขีด
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ซ้ายมือใคร
ด้านบนอีกหนึ่งขีด
ซ้ายมือเราใช่ไหมคะ?
อ่าอันนี้คือขวาขวามือนะทางทางหน้าจออันนี้คือด้านซ้ายถูกป่ะ
อะ ฮะ นั่นน่ะขวา
เออนั่นนะขวาขวาขวามือเราทางหน้าจอประทานโทษอ่าขวามือเรา
เออ ใช่
จะมีขีดบริเวณนี้แล้วก็ขยับขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งขีด นะครับ
ค่ะ
เนี่ยต้องมีขีดคมๆแบบนี้นะครับจ่ายตังค์ได้เลย นี่เดี๋ยวปรับโฟกัสนิดนึงอื่า
อ ม
สามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าบริเวณนี้ยืดๆหน่อยนะครับยืดๆหน่อยเป็นช่องใหญ่ๆหน่อยเป็นเส้นใหญ่ๆอ้วนๆ
อืม
ปลายจะแหลม นะครับแล้วก็จะมีขีดคั่นบริเวณเนี่ย ขวามือเราเนี่ยบริเวณ ซุ้ม ก่อนที่จะเลี้ยวโค้งเนี่ยนะครับก่อนที่จะโค้ง
อืม ค่ะ
จะมีขีดอยู่สองขีดเป็นทุกองค์
อืม
นะครับเป็นทุกองค์อ่า แล้วบริเวณนี้จะย้วยๆหน่อยด้านบนนะครับจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับจะเป็นเส้นโค้งย้วยๆหน่อยมองดูคล้ายๆตัว S ก็เหมือน
อาใช่
นะครับตัว
ๆ
S น้อยเหมือนหัวงูก็เหมือนนะครับนะ อ่า แค่นี้เองง่ายๆนะครับ หลักการจำโค้ด เนี่ยอันนี้คือโค้ดแท้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้สามารถแก้ไขรูปภาพได้เลยนะครับ รูปภาพในไลน์ในอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขแล้วก็เติมสีขีดเข้ามานี่ อาจารย์รันบอกมีขีดนี่ขีดหนึ่งขีดนี่ขีดหนึ่ง
<chuckles>
ทำ question mark ไว้เลย
อา
บริเวณนี้ยื่นยื่นนะครับ บริเวณนี้ปลายแหลม แค่นั้นเองจ่ายตังค์ได้เลยนะครับจำเบอร์ตะไบไว้ต้องเบอร์นี้เท่านั้นนะครับนะเปรียบเทียบหลายๆองค์เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนกันทุกประการนะจะตอกเต็มไม่เต็มมันก็ยืดแบบนี้
อ๋อ
นะครับ ไม่เข้าใจส่งรูปมาถามได้นะครับยินดีตอบทุกคำถาม
อะฮะ อะฮะ รูปแบบถ้าเกิดเป็น เป็นของไม่แท้เนี่ย
อืม
มันก็จะมีอะไรบิดเบี้ยวไปกว่าเดิมถูกไหมอาจารย์
มันจะเป็นระเบียบมากกว่านี้
คือ สัดส่วนมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อนาโตมีมันจะไม่ได้นะครับเส้นพวกนี้มันจะตรงกันเป๊ะเลย
อา
นะครับเส้นพวกนี้อ่ามันจะเท่ากันหมดเลย
ตรงเนี้ยเนาะๆ แล้วอันนี้หมายถึงตำแหน่งด้วยไหมคะอาจารย์
นะครับ ตำแหน่งไม่เกี่ยวครับตอกตรงไหนก็ได้ตอกตรงไหนก็ได้ซ้ายขยับไปตรงไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่มักจะอยู่บริเวณกึ่งกลางอ่ะอืม
ตำแหน่งไม่เกี่ยวนะ อืม อือฮึ แล้วไอ้ตรงส่วนขาว ๆ นั่นน่ะอาจารย์อะไรอะ
โอ้ยอันนี้เป็นปูน
อ๋อ ไม่เกี่ยวนะคะ
อ่าเป็นปูนฝังไว้ นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีจะพิจารณาง่าย
อืม อ้าว ทำไมอะ
อ้าวก็เบ้ามันยังอยู่ไงเราสามารถรู้ได้นะครับ
อ๋อเหรอ อื
ของเก๊เนี่ยยุคแรกๆนะครับของเก๊ดินเบ้าพวกนี้จะปรากฏตามซอกเนี่ยจะมีเม็ดกรวดโผล่มา
ม ค่ะ ถ้าของเก๊ถูกไหมอา
อ่าของเก๊จะมีเม็ดกรวดโผล่มาของแท้นะครับละเอียดเป็นแป้งเลย นะไอ้สีขาวๆนวลๆเนี่ยละเอียดยิบเลยละเอียดเป็นแป้งเลยนะครับคราบปูนคราบอะไรที่มันฝังอยู่ตามซอกเนี่ย
อา ค่ะ อืม
นะ นะแค่นั้นเอง
โอ้โฮ มันก็ประมาณนี้เองเนาะตรง
ใช่นะครับโค้ดเนี่ยเป็นจุดตายเลยที่เหลือ้คือความคมชัดนะครับ
ตรงโคดอะเนาะอืม โอ
นี่สีก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ละเอียดไหม
มันมืดน่ะอาจารย์มืดน่ะมองไม่เห็น
ละเอียดยิบเลยไม่ให้ดูสีขาวนะอย่าไปดูสีดำอันนี้พยายามเน้นให้ดูสีขาวให้ดูเบ้า
อ๋อตรงนี้
นี่ ชึบ นะไม่เข้าใจก็ส่งรูปมาได้นะครับ
อะ ได้ค่ะ นะคะ ไม่เข้าใจก็ไปดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้นะครับ
นะคะเพราะว่าหรือปักหมุดเอาไว้ก็ได้นะคะ
ใช
นะ ช่วงที่มี่การไลฟ์เนี่ยเข้ามาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่อุปสรรคนะ
อ้าว
ฮะยังไง
อันนี้มัน คอสโมเปล่าวะ
อะไรนะคะ
อ่ะให้ดูกล่องนิดนึง
อีกนิดหนึ่ง <chuckles>
กล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนกล่องวัดระฆังมีมูลค่านะครับมีมูลค่า
ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ?
กล่องหนึ่งก็ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรคะ?
สองพันนะครับ
เนี่ยนะ
ถ้า <laughs> เป็นกล่องแท้
กล่องหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์
โอ้โหทำเป็นเล่นไป
โอ้โฮ
นะของแท้จะเป็นแบบนี้
ต้องดูตรงนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่คอสโม
คอสโม่
คอสโมเก๊ก็มีนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างนี้เราแยกยังไงอะคะเราแยกยังไงดี
คอสโมเก๊ก็มี จะแยกยังไงเหรอจะแยกยังไงเราก็ดูผิวขรุขระไงผิวเปลือกส้ม
ค่ะ
หนึ่งดูผิวเปลือกส้มนะครับ และเพื่อนๆสามารถแคปรูปนี้ไว้ได้เลย
อ่ะแคปไว้เลยจ้ะ
แคปหน้าจออ่าแคปหน้าจอรูปนี้ไว้ได้เลยว่าคอสโมเนี่ย
อืม
ฟอนต์เขาต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับจำจำตัว E ตัว R ตัว F เนี่ยเขาจะมีความเตี้ยความสูงของเขาถูกไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นของที่ทำมาใหม่เนี่ยมันมันถอดไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะแกะบล็อกขึ้นมาใหม่
อืม
นะหนึ่งพื้นผิวเขาอาจจะไม่ขรุขระอาจจะเรียบ
อืม ค่ะ
นะครับสองไอ้หูไอ้ส่วนสูงเนี่ยให้เราสังเกตจากบริเวณนี้
อ
จากตัว E อย่างเงี้ยือ่าแล้วฟอนต์เนี่ยตัว
ม
R ดูยังไงนะครับตัว C ตัว
ค่ะ
O ตัว S เนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโค้งมนนะโค้งมนไม่ค่อยมีเหลี่ยมนะไม่ค่อยมีเหลี่ยมเลขสิบเอ็ดอย่างเงี้ยจำหมายเลขไว้
อื ม ๆๆ อืม ค่ะ
หัวเลขสิบเอ็ดเนี่ยมันจะชะเง้อไปข้างบนมันมันจะมีมุมเฉียงเห็นไหมครับมันจะไม่ตัดตรง
อือฮึ อืม
เนี่ยเลขสิบเอ็ดเนี่ยถ้าเอาเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับมันจะเฉียงเป็นมุมนี้บริเวณหัวเนี่ยมันจะทะแยงมุมขึ้นสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้วิธีการดูฟรอนต์นะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันทะแยงขึ้นสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
อ่าบางอันก็จะตัดตรงอย่างนี้ใช่ไหมเลขหนึ่งอ่ะแต่อันนี้เขาจะทะแยงนะครับตัว
อืม
M ตัว S เนี่ย
ค่ะ
จุด full stop เนี่ย
อืม อา
Cosmo เห็นไหมครับจำฟอนต์นะจำฟอนต์แม่นๆเลย
อ๋อ
เนี่ย
ก็จะมีเกณฑ์เนาะในการดูฟอนต์ของแต่ละอย่าง
มี มีมีมีเกเนี่ยเห็นไหมผิวขรุขระเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั่ว
อืม ค่ะ
นะครับปรากฏอยู่ทั่วทั่วกล่อง
อ๋อ
นะถ้าเป็นรูปเหมือนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกล่องแดง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
อืม
นะคะ ติดตามดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
ดูย้อนหลังได้นะครับ
ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิ กดแชร์ไว้ก็ได้ในเพจของตัวเองนะคะ หรือว่าปักหมุดเอาไว้เนี่ย รับรองเลยว่าคุณจะได้ไม่พลาดเนี่ย วันนี้นี่มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายน่าสนใจนะ เอาเก็บไว้เป็นความรู้ของตัวคุณเอง
ครับ
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายค่ะศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งส่งเอส
ครับผม หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ
เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ให้อาจารย์พักแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ